ของสิมีอัปเดต AWC นะคะ คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยช่วงนี้เราก็พยายามรับอัปเดตกับตัวกลุ่มโรงแรมนะคะ ในแง่ของตัวแนวโน้มรายได้ต่อห้องพักแต่ละบริษัทเป็นยังไง รอบนี้ก็เป็นของ AWC นะคะเอ่อจริงๆในในแง่ของตัวโรงแรมในไทยดูภาพยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของ AWC เนี่ยเดือนเมษาพฤษภาคมเนี่ยตัว RevPAR ของเขาหรือรายได้ต่อห้องพักเนี่ยติดลบนะคะ ลบประมาณ mid single digit อาจจะสักลบห้าลบหกอะไรประมาณนั้นเอ่อหลักๆคือตัวพอร์ตโรงแรมของ AWC เนี่ยคือพอร์ตเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ในไทยนะคะ แล้วก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ในกลุ่ม MICE กลุ่ม MICE คือจัดประชุมสัมมนา แล้วก็อยู่ในกรุงเทพนะคะ ซึ่งทั้งสองกลุ่มเนี่ย MICE และกรุงเทพเนี่ยได้รับผลกระทบ คือหนึ่งคือได้รับผลกระทบจากตัวแผ่นดินไหวในช่วงปลายมีนาคม แผ่นดินไหวกระทบต่อกลุ่มจัดประชุมสัมมนานะคะ มีลูกค้าบางส่วน delay และยกเลิกออกไปก่อน คือเหมือนจากจากเดิมจากเดิมที่จะมี plan มาจัดอะไรเงี้ยก็เลื่อนเลื่อนออกไปก่อน รวมมาถึงกรุงเทพเหมือนกันนะคะ ลูกค้าก็บางส่วนก็อาจจะ concern นะคะ แล้วก็ผลกระทบอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ชะลอตัวลงมา จริงๆมัน <coughs> ขอโทษค่ะ จริงๆเห็นผลกระทบตั้งแต่ช่วงกุมภามีนาที่ผ่านมาแหละ แต่เดือน quarter สองเนี่ยเมษาพฤษภาเห็นผลกระทบค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะลูกค้าจีนนักท่องเที่ยวจีน ซึ่งของ AWC เนี่ยเขาคิดเป็นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวรายได้ของโรงแรมของเขานะคะ ก็มีผลกระทบตรงนี้ด้วย แต่ถ้าไปดูในพอร์ตของกลุ่ม Luxury หรือกลุ่ม Non Bangkok ที่ไม่ใช่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Luxury เขามีวิลล่าที่ที่สมุยที่ที่อ่าภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยผลกระทบน้อยมากๆ ยังมีการเติบโตรวมถึง Non Bangkok เช่นเชียงใหม่ของเขาที่เพิ่งเปิดไปประมาณช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่แล้วยังอยู่ในขาการเติบโตอยู่ แต่ว่าด้วยพอร์ตของทั้งสองกลุ่ม Luxury แล้วก็กลุ่ม Non Bangkok อ่ะมันคิดประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตโดยรวมก็อาจจะไม่สามารถช่วยชดเชยกลุ่ม MICE และกรุงเทพที่ลดลงไปได้นะคะ ส่วนอีกธุรกิจหนึ่งของเขาธุรกิจพื้นที่ให้เช่าต่างๆ พวก commune หรือออฟฟิศอะไรเงี้ยยังถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะคะ Year on year น่าจะมีทิศทางที่เติบโต แล้วก็อยู่ในระดับที่ทรงตัวเมื่อเทียบกับ Q on Q นะคะ คือถ้าเราดูตัวเลขทั้งเดือนเมษาพฤษภาณตอนนี้ ทั้ง quarter น่าจะลบ mid single digit อะไรเงี้ยนะคะ เราก็เลยมาดูว่าเอ้ยแนวโน้ม quarter สองจะเป็นยังไง ดูแล้วนะคะ quarter สองเนี่ยน่าจะเอ่อ earning น่าจะอาจจะ flat หรือ soft year on year แล้วก็ Q on Q soft อยู่แล้วเป็นเรื่องของ seasonal นะคะ คือหนึ่งคือถ้าตัว RevPAR ติดลบ mid single digit อะค่ะ มันก็ทำให้รายได้ลดลงไปด้วย แม้ว่าเขาจะมีการขยายตัวโรงแรมเพิ่มขึ้นก็ตามสำหรับปีนี้เขามีมีเหรียญพัทยาเปิดมกราแล้วก็มี พัทยามาริออทที่เพิ่งเปิดไปตอนมิถุนายนน่ะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ว่ามันอยู่ในช่วง ramp up พวกนี้มันอาจจะช่วยได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะแล้วก็เวลาเปิดโรงแรมใหม่ๆเข้ามานะคะจะมีต้นทุนในการเตรียมเปิดทั้งค่าพนักงานรวมถึงค่าเสื่อมราคาที่เข้ามาด้วยก็อาจจะเป็นทำให้ในแง่ของตัวต้นทุนอาจจะสูงมากกว่าเมื่อเทียบกับการเติบโตของตัวรายได้นะคะแล้วก็อีกอันนึงคือเรื่องของดอกเบี้ยจ่ายมาเห็นแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นมาตั้งแต่ quarter หนึ่งแล้วนะคะหนี้ก้อนหนี้เขาเพิ่มขึ้นมาจาก เจ็ดหมื่น ตอนนี้อยู่ประมาณ แปดหมื่น ล้านแล้วดอกเบี้ยจ่ายก็น่าจะเพิ่มขึ้นดังนั้นภาพแบบ year on year น่าจะ soft Q on Q soft ด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับ AWC เนี่ยคือรวมถึงกลุ่มท่องเที่ยวนะตอนนี้ก็มี sentiment บวกๆแล้วที่เอ่อเที่ยวไทยคนละครึ่งเข้ามาช่วยรวมถึง week ในแง่ของนักท่องเที่ยวต่างชาติเริ่มมีการบวก week on on week แต่ว่ายังไงณตอนนี้เรามองว่าโอเคอาจจะ trading ได้ตามประเด็นต่างๆแต่ว่าถ้าดูแนวโน้มแล้วอะ AWC เนี่ยอาจจะมีdownside ต่อประมาณการของเรานะคะเราก็เลยยังคงคำแนะนำเป็น neutral target price ยังคงเดิมอยู่ที่ สองบาทสามสิบ ค่ะ